สวัสดีครับผมนี่ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้กันในเกม Mega Monster นะครับหรือ Pocket Incoming นะสำหรับวันนี้ครับจะพามาอัปเดตกิจกรรมแล้วกันก็นะครับในส่วนของเทพเนี่ยนะครับได้มีการปรับเปลี่ยนหมุนเวียนกันอีกแล้วนะครับแล้วก็หลายคนเนี่ยติดปัญหามาว่ารอบที่แล้วเนี่ยที่มันมีสุ่มกิราติน่านะฮะกับอะไรวะ กิราติน่ากับ เซคลอมปะแล้วมันบอกหกวันแต่จริงๆอ่ะกิจกรรมมันมีแค่ สองถึงสาม วันเองนะแล้วมันก็หายหมดเลยนะผมก็เจอเหมือนกันนะ คิดว่าน่าจะเป็นที่ลิงก์กิจกรรมหรือไม่ก็เซิร์ฟเวอร์สักอย่างหนึ่งนะ แต่เอาไว้เลยดีกว่าผมคิดว่าน่าจะมีประมาณไม่เกินสามวันปกตินะครับ กิจกรรมเนี่ยสุ่มเทพการันตีมันจะมีแค่ สองถึงสาม วันเท่านั้นนะน่าจะสามวันนะจะไม่ผิดนะผมเองผมก็เกือบที่จะหลุด ไปถึงหกวันเหมือนกันนะโชคดีมาสุ่มวันที่สามพอดีแล้ววันรุ่งขึ้นกิจกรรมหายเหมือนกันนะครับก็งงเหมือนกันนะครับน้องๆถามมาผมก็ ถาม จี เอ็ม ไปนะครับถามแอดมิน ของเพจไปก็ยังไม่ได้คำตอบนะครับผม อ่าโอเคสำหรับวันนี้ก็มาดูกิจกรรมกันนะครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วกันนะฮะ แล้วก็นะครับมาเริ่มที่กิจกรรมก่อนเลยแล้วกันนะก็นะครับนี่นะครับ เทพการันตีนะครับรอบนี้เป็นจิราชี่นะครับกับอ่าเรซิลัมนะครับตู้นี้เลยผมแนะนำเลยนะครับจิราชี่เลยนะฮะจิราชี่นี่ภาษีดีกว่าเรซิลัมแน่ๆนะ แต่เรซิลัมก็มันแล้วแต่เราเล่นอะนะครับแล้วแต่สายที่เราเล่นเนาะ นี่ครับอันนี้แล้วแต่สายเลยนะ อืม damage หนักนะครับ ส่วนจิราชี่เนี่ยนะครับอือหือโอ้พลังเท่ากันหมดเลยนะ ดู skill น่าจะขอดู skill หน่อยนะครับ อ้าวทำไม skill เป็นภาษานี้ล่ะครับผมก็ตายดิครับ <laughs> สงสัยต้องไปไปเล่นอ่า Pocket Incoming ครับไปดู skill ภาษาอังกฤษแล้วเดี๋ยวแปลให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกัน โอเคก็สำหรับกิจกรรมนะครับ ก็สุ่มการันตีเทพนะ พกไว้ประมาณ หมื่นเก้าพัน ถึง สองหมื่น เพชรนะคุณได้เลือกแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นจิราชี่หรือเรซิลัมเนาะเพราะคลิปที่ผ่านมาผมเคยสุ่มการันตีให้ดูแล้วนะประมาณ สองหมื่น เพชรนะครับก็ได้กันการันตีพอดีนะครับแถมอ่า เอส อีกแปดตัวนั่นเองนะครับผมอ่ะกิจกรรมแรกนะครับก็สุ่มเทพนะครับถัดไปนะครับก็มีกิจกรรมคอลิเบตนะครับอ่านี้จบไปแล้วเนาะคอลิเบตกับตัว อ่าไดมอนด์ลิเบตนะครับอันนี้จบไปแล้วนะ รับของรางวัลกันไปนะครับ ต่อมานะครับก็มี Lucky Spin นะครับในส่วน Lucky Spin นี่ครับเป็น Palkia นะเอ้ยตัวนี้โหเจ๋งเลยนะ ตัวนี้นี่ใช้ได้เลยนะครับ Palkia เนี่ยหืม ก็มาแล้วนะสองตัวนะครับสำหรับเทพ แต่ว่าอันเนี้ยอันนี้สุ่มการันตีนะครับ มีเพชรก็คือจบนะฮะ ส่วนนี้ครับต้องเติมนะถึงจะสุ่มได้ก็ค่อนข้าง เถื่อนพอสมควรสำหรับ Palkia นะ เดี๋ยว นะครับ เดี๋ยวไว้สักน่าจะสัปดาห์หน้านะเดี๋ยวผมมาจัดอันดับ tier list ให้ดูแล้วกันนะสำหรับ Pokemon นะครับ ระดับ S บวกเนี่ยนะครับ ว่าตัวไหนควรที่จะเก็บเพชรนะครับ ดองเพชรไว้เพื่อเอามาสุ่มเนาะเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันนะ อันนี้แบบเร็วๆหน่อยเพราะว่าคลิปกิจกรรมนะครับมันเยอะเหมือนกันนะครับ ต่อมาก็มีเบอร์ World Boss ด้วยนะ เออเขาตีกันแล้วนะครับเนี่ย <laughs> challenge ได้สามรอบนะฮะ World Boss นะครับผม กิจกรรมอีกแค่สองวันเท่านั้นนะ แล้วก็ มีในส่วนของนี่มาแล้วครับ Fortune Cat นะครับ สุ่มเพชรได้เพชรนะครับผมเดี๋ยวมาลองกันดูไหมนะครับผม อ่ะก็ กด Bring in Fortune นะครับผมก็สุ่มได้ห้าครั้งนะ อ่าเดิมเติมกันที่แปดสิบแปดก่อนเลยนะฮะ แล้วก็สูงสุดได้สองร้อยแปดสิบแปดนะครั้งแรก หนึ่งแปดเก้าโอเคถัดไปนะครับ สองแปดแปดได้หกแปดแปดนะ โอ้ได้สี่เองนะครับ ต่อมาครับแปดแปดแปดได้หนึ่งแปดแปดแปดนะ เกินพันห้าแล้วกันโอ้ได้พันหนึ่งครับได้น้อยมาก สองพันแปดสิบแปดสูงสุดคือสี่พันแปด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  <laughs> ลิ้นพันกันหมดละ โอ้โหได้น้อยมากอะนะครับ ครั้งสุดท้ายนะครับห้าพันแปดสิบแปดสูงสุดคือเก้าแปดแปดแปดนะ ขอสัก แปดพัน ไม่ได้เหรอ โอ้ หกพัน อ่ะโอเคก็ได้มาเยอะเหมือนกันนะก็เป็น เก้าพัน แล้วนะครับ โอเคถัดไปนะฮะก็จะมีในส่วนของ value pack นะครับมารับฟรีได้เลยตรงนี้นะครับได้เพชรหกสิบนะ อ่า หกสิบไม่พอนะครับนี่หกสิบเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนะ นี่หกสิบเป็นหนึ่งร้อยแปดนะครับผม แล้วก็นี้หกสิบนะครับเป็นสองสี่นะครับ แล้วก็อีกหกสิบก็เป็นสามร้อยเพชรนะครับตรงนี้นะครับมารับได้เลยนะครับทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแพ็คต่างๆนะครับก็ได้รับไปเลยสามร้อยเพชรนะครับผมแล้วก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่ก็เป็น login รายวันนะครับมาแล้วนะ เจ็ดวันนะครับผม Daily Log Daily Login นะครับ ก็จะมีไอเทมแตกมากมายเพชรเพียบนะครับผม ไอเทมกระชับปองอัปเดตต่างๆนะครับผม อ่ะก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันตรง time limit ตรงนี้หน่อยนึงนะครับ อ่าแพ็ค เรจิกัสแชมินคิวเลมยังอยู่นะ เซคคลอมยังอยู่นะครับชิปลิมิเต็ดยังอยู่นี่ครับอ่ะก็มีตรงนี้อีกนะฟริงเฟสติวัลอีกนะครับอีกหนึ่งนะ โอเคประมาณนี้นะครับ อ่ะเบ็ดเสร็จนะฮะ ก็ นะครับได้กันประมาณนี้นะครับของต่างๆนะ ก็มีเทพเข้าอยู่ สอง สามตัวนะ ก็จะมีอ่าสุ่มวงล้อเนี่ยเป็น Palkia นะครับแล้วก็ อ่าสุ่มการันตีอ่ะเป็นจิราชีนะครับกับเรซิลัมนะ จิราชีนี่ก็คือดีเหมือนกันนะครับค่อนข้างดีเลยนะฮะ อ่ะแล้วแต่เลือกสายให้เราเล่นแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมนะครับ อ่าไปกันแบบรวดเร็วนะครับ สั้นๆกระทัดรัดนะครับ ก็ลองมาดูแล้วกันนะ กิจกรรม หนึ่ง วัน สอง วันนะ ยี่สิบสาม ชั่วโมงก็ตีเป็นอีกหนึ่งวันแล้วกัน ทั้งหมดกิจกรรม สอง วันเท่านั้นเนี่ย ปกติมันจะมีแค่นี้แหละกิจกรรมนะครับ มันไม่ถึง หก วันหรอกนะฮะ มันเขียนไม่จริงนะครับ ตรงนี้นะ สองสาม วันก็กิจกรรมก็หายแล้วนะครับผม โอเค ผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องโซนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วกดกระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ